มาแปรใครจิ้มสีตัวเองบนหัวคนนั้นแพ้นะจ๊ะแต่ว่าถ้าใครแพ้นี่ได้จิ้มก่อนนะจ๊ะมาเลยจ้ะ
เย้ ป้าบ
โอ้ฉันแพ้ฉันได้จิ้มก่อน เธอ
ยายเลี่ยน
จ๋า
อย่าจิ้มสีตัวเองนะ
จะมันเลี้ยวมาเบิ่งข่อยหยัง
เธอของฉันสีอย่างเธอบอกเนี่ยบอกฉันดู
อ้าว ไม่บอก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จิ้มอยู่ใกล้ๆเจ้าของนี่ตัว
ว้ายเลี่ยนเลี่ยน
ถือว่าเธอถือสีฉันมา
ถือสีเขียว
เย้แต่ตึงตึงพันแล้วจ้ะ
เลี่ยน
รอดแล้ว
ส่งสายตาให้แน่เทิงหัวข่อยสีหยัง โอ้ยแล้วมันกลมไปตายยังทั้งนั้นไปสีเห็น เสียงนะคะเสียงค่ะ สาธุสาธุขโมยขโมยขโมย สีดำนี่แหละค่ะ
ใช่สียายแปรไหมยายเลี่ยน
บ่แม่นจ้ะ
ว้ายแตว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 ต่ำต่ำต่ำ
มายายเลี่ยน
สีอย่างฉันบ่ได้สีอย่างฉัน สีหยังสีหยัง เอาพี่ดอกไกลๆพี่ดอก
แม่มันเนี่ย
ถือกที่เธอถือกที่ ถือกบ่ ถือกฉันบ่
ว่ากระจายมันปวดมันพ้นเนาะบ่ถือ
เฮ้ ตึงผ่านแล้วจ้ะแขน
มา ยายแปร
ปานเด็กน้อยให้กินขนมมาลดเว้ย
จิ้มโดนสีตัวเองแพ้เลยจ้ะ
เฮ้ย
<laughs> อย่าไปส่งสิกนะ
เอานี่แหละค่ะ
จิ้มเลยจ้า ใช่สียายแปรไหมยายเลี่ยน
บ่แม่นจ้ะ
ว้ายเจ้าลอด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 
ฉันเอาสีไหนฉันสิรอดบ่เธอ สีใดบ่ สีใดบ่ เอาไกลๆพี่ดอก ถือกว่าเธอถือกสีเจ้าของบ่ ถือกบ่
ไม่ถูกค่ะ
เฮ้รอดแล้วจ้ารอดตึงตึงอ่ะรอดแล้ว
โอ้เหลือน้อยแล้วนะ เอาบ่ไผกับไผล่ะ
เอานี่แหละค่ะ
ใช่ไหมยายเลี่ยน
บ่แม่นจ้ะ
โอ้ย เสียวเอา โอ๊ยพวกเจ้ามีอยู่เอามึงหน่อยลงหน่อยลงแล้วบาน
เอานี่หรอก
แม่
ถือก
บ่
ถือกว่าเธอ
บ่
เอ้ยใครแน่ดีช่วงแล้ว
โอ้เหลือแค่5ยายแปร้
โอ
อย่าจิ้มสีตัวเองมา ยายแปรจะโดนหรือเปล่างานเนี้ย
คอยเอาตัวนี้เดี๋ยวมันปัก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 อยู่เลย มันปัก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  แม่นบอกว่าเปลี่ยนได้บ่คะตาเรียกแล้ว
แล้วแต่นะไม่พูดด้วยนะคะจิ้มอยากจิ้มอันไหนก็จิ้มเลย
ปัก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  โอ๊ย
ใช่ไหมยายเลี่ยน
บ่แม่น
อ้ายบ่ ว้าวว้าวว้าว
ยายเลี้ยน
เรียนเจ้าตัวไหน
ยายเลี้ยน
เอานี่ละจ้า
เอาเลือกให้ดีเลือกให้ดี
เอานี่ก็ได้จ้าเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเจ้าจะเอาตัวไหน
เอาตัวไหนก็ได้
เอาย่างเข้ามาตรงๆเอาตัวไหน
เอาตัวนี้ล่ะ
มั่นใจแล้วเตี๋ย
มั่นใจ
เปลี่ยนบ่
บ่เปลี่ยน
เปลี่ยนนะ
บ่เปลี่ยนเที่ยวสีนี้มักสีนี้
แล้วแต่นะยายเลียน ยายเลียน
จ้า
แล้วแต่นะ
จ้า
คิดดีๆนะ
สีนี้แล้ววะข่อยบ่มักสีนี้นี่ เป็นหยังเธอ
แล้ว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 
เรื่องของเจ้าของ
วับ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 
โอ
ยายแปรช้นะค่ะ
ย ไปเถอะ
เลี่ยน
ฉันแพ้แล้วจะสองครั้ง
ชนะข่อยก็ดีใจไปจังสั้นล่ะ
แต่ว่า
แต่ว่ามือนี่ลมแห้งเนี่ย
หมุนได้บ่เนี่ยหมุนได้บ่
ยายแปรครั้งที่หนึ่งเอาให้ได้จ้ะมา
มาเลย หมุนเลยเธอ
ไปเต่าแล้วดับปับพันพันพันเลี่ยนเลี่ยนขอให้เฮงสักวันหน่อยสิคะเฮงหน่อยเฮงหน่อยเฮงหน่อยเฮง
มันได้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 พันพันมาพัน พันพัน ได้ได้ ได้แน่ได้แน่ จอดหาจอดพัน
เลี่ยน
มาเลยจอดจอดจอดไปจอดจอด
เลี่ยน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 
จอดไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
อีกนิดเดียวเฮ้ยเฮ้ย
โอ้
20 บาทจ้า
ย เป็นจังไดมาพี่อยากกินมาขึ้นมาหา20อยู่บ่ได้จากแบงค์ใหญ่ๆเนี่ย
อ่ะยายเลี่ยนครั้งเดียวจอดครั้ง
เลี่ยนใครวะ
เอา
ได้
เบิ่ง
เฮาสองคนบ่มุมปะทูดอกใครว่ามึง
นี่ ได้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 
คอยเลี้ยวเบิ่งแล้ว
ยายเลี่ยน
จ้า
ใช้พลังจิตค่ะ
พันมา500มา
เออใส่พลังจิตไว้ใส่พลังจิตไว้ ตัวแตกเลยเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยน
จอดจอด
ได้แล้ว
ได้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 ตึงตึงตึง ตึงตึงตึงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มา
เลี่ยน เอาอีกเด้อ
เออเอาให้ได้เด้อ
ยายแปลว่าค่ะครั้งสุดท้าย
เอาให้ได้ใบพันได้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 
เอาอีกเด้อเลี่ยน ใส่พลังจิตไว้แต่ว่าห้ามเอาตดออกมามันบ่ไหววังหัน
ได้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 
เคยให้แต่หมูดมตดบ้านนี้มันดมตดหมูพี่น้องเอ้ย มาเรียนมาเรียนใส่พลังจิตแม่ไปหาพันแม่เรียน
มาพัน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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยบ่ไปดอกเธอ